ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะน้องสามารถทำได้แตะแสนค่ะ ต่อเดือนก็1.5 ล้านค่ะ ต้องผ่านความเจ๊งมาค่ะ ไม่มีประสบการณ์ด้านร้านอาหารทำอาหารก็ไม่เป็น ต้องทดลองผิดทดลองถูกมาค่ะ เราไปทำธุรกิจบุฟเฟ่ทะเลเผา แล้วก็เจ๊งนะ จากการที่เราไปเลือกทำเลห้างผิดค่ะ ก็วันธรรมดาเขาจะไม่มีคนเลยค่ะ ยอดขายก็จะไม่ balance กับค่าใช้จ่ายค่ะ จะอยู่ไม่ได้ ครั้งละ2 ล้านค่ะทุกคน อยากจะให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ที่เคยเจ๊งมานะคะ เพราะว่าปัญหามีทางออกเสมอ เราทุกคนต้องคิดว่าเรามีเป้าหมายอะไร อยากให้ทำธุรกิจเพราะธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยกำไร 20% แน่นอน การทำธุรกิจทุกอย่างมันต้องมีกำไรค่ะทุกคนกำไรเนี่ยแหละจะทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้ สวัสดีค่ะมนัสวีภาคแก้วนะคะ ร้านกองจูปิ้งย่างสไตล์เกาหลีค่ะ บุฟเฟ่ปิ้งย่างก็คือข้อ1ค่ะ เราจะได้นำอาหารนะคะที่ดีมีคุณภาพให้คนหลากหลายกลุ่มได้ทานนะคะ ลูกค้าสามารถมาทานได้ในงบประมาณที่จำกัดแต่ทานของได้หลากหลาย ต้องให้ความสำคัญกับบุคลากรค่ะ ต้องให้ความสำคัญความสะอาด วัตถุดิบเราก็ต้องสรรหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพมาให้คุณลูกค้าอาหารทะเลเนี่ยก็จะมาจากมหาชัยที่ว่าเป็นต้นน้ำของอาหารทะเล ส่วนผักก็ต้องมาจาก4มุมเมือง หมูเราคัดมาจากฟาร์มที่มีคุณภาพ ส่งเจ้าใหญ่ด้วยค่ะ มั่นใจได้เลยในคุณภาพของวัตถุดิบ ส่วนเนื้อเนี่ยของเราจะเป็นเนื้อหนอกนะคะ เนื้อติดมัน เนื้อ ribeye มี GMP รับประกันเลยค่ะ ส่วนของหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครัวซองมาจากเครือไมเนอร์ฟู้ดเลย น้ำจิ้มของเราสดใหม่ทุกวัน มีคุณภาพ น้ำจิ้มเราจะมีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มกองจูปิ้งย่างเกาหลีนะคะ มีน้ำจิ้มหม่าล่านะคะ เป็นน้ำจิ้มน้ำมันงา ที่อื่นไม่มีจะมีเฉพาะที่กองจูปิ้งย่างอย่างเดียว เราจะมีบริการคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็น à la carte และบุฟเฟ่ à la carte เนี่ยก็ครบจบ 350 บาท 350 บาท คุณลูกค้าสามารถมาทาน 2 ท่านก็ได้ 4 ท่านก็ได้ เพราะเรามีโปรโมชั่นนะคะ 350 บาท เราจะแถมชุด 150 บาท ถ้าเป็นเซ็ต650 บาท เราจะแถมเซ็ต250 บาท เป็นอิ่มรวมให้คุณลูกค้าคุ้มๆจุกๆไปเลยค่ะ 2 การบริการนะคะ เราจะมีการ training พนักงานค่ะ เราจะมีการคัดสรรบุคลากร ผู้จัดการเขาจะเป็นหัวใจสำคัญของร้านที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นนะคะ คือ 1 น้องๆ พนักงาน 2 ดูแลลูกค้า 3 ดูแลวัตถุดิบ 4 ดูแลครัวค่ะ จุดเด่นของร้านกองจูปิ้งย่างนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาทานอาหารได้นะคะ ครบจบในที่เดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะคะ สามารถมาสังสรรค์นะคะสัมมนามาพูดคุยกันได้นะคะ ในร้านด้วยบรรยากาศแบบแนวคาเฟ่นะคะ ตอนนี้มี 8 สาขานะคะ จะมีที่ตลาดสายไหมร้านป้าเล็กมหาชัย ลาดพร้าว107 ตลาดมารวย บิ๊กซีพระราม 2 ชั้น 1 ฝั่งท่าข้ามเมเจอร์รัชโยธินชั้น 2 โลตัสรังสิตคลอง 4 ชั้น 1 คนที่สนใจธุรกิจนะคะ ไม่ต้องไปทดลองอะไรเลย มาพบความสำเร็จได้เลยนะคะ ด้วยงบประมาณที่จำกัดไม่ต้องไปหาซื้อของเองให้ยากลำบากนะคะ เรามีทั้งคู่มือ manual มีอุปกรณ์มีทุกอย่างครบ มีการ training ให้คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้ บริหารงานหน้าร้านขายอย่างเดียว พอรับรายได้ไปได้เลยค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะน้องสามารถทำได้แตะแสนค่ะ ต่อเดือนก็1.5 ล้านค่ะ สิ่งที่จะให้ลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์นะคะ คือ manual อาชีพคุณภาพของการเปิดร้านปิ้งย่างชาบูค่ะ